สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางที่ดีๆลาวพัฒนาปู่โนนต้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่โนนต้อนนะคะพี่น้องค่ะก็ได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ส่งมาเนาะค่ะแนวทางของ ปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาแบบ ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องปู่ก็ได้ส่งมาให้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยนำเนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่เก้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะ ศุกร์ที่เก้าธันวาคมหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ปู่ก็ได้ส่งมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อมีโชคมีชัยนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนหนึ่งก็ ทำบุญเนาะค่ะส่วนหนึ่งก็ ใช้จ่ายในครัวเรือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้เงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะปู่ก็ได้ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อมีโชคมีชัยนำปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเนาะค่ะวิ่งลูดนะคะบนล่างวิ่งลูดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บนล่าง ค่ะซ้ายวิ่งซ้ายจวดกายพาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งลูด วิ่งรูดหกตัวเดียวเด้อค่ะของปู่นะคะพี่น้องค่ะปู่ให้หกตัวเดียวเลยค่ะพี่น้องซ้ายวิ่งซ้ายจวดอย่าพลาดเนาะค่ะสำหรับแนวทางปู่โนนต้อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ มีแนวทางที่ดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่ ค่ะมีอยู่สี่ ชุดเนาะค่ะพี่น้องสี่ชุด แล้วก็สามตัวก็มีอยู่สามชุดเนาะค่ะ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หวยก็มีเขามีรุดกับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนกับวิเคราะห์เบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้เงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอ ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เพียมีโชคมีชัยนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องแนวทางของปู่เนาะค่ะแอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะ แอดจะเขียนเบอร์โทรลงอีกนะคะสำหรับของคุณ ของปู่นะคะพี่น้อง ปู่โนนต้อนนะคะพี่น้อง ค่ะปู่ก็ให้มาเนาะคะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลย ค่ะ ค่ะเบอร์โทรนะคะ ค่ะปูก็มีแนวทางเนาะค่ะ ปูก็มีแนวทางอันนั่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบอร์โทรเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบอร์โทรปูเด้อค่ะนี่ ค่ะปูได้ เพื่อพี่น้องอยาก ได้ฮานอยเนาะค่ะอยากได้ฮานอยหรือว่าอยากได้ไทยเนาะค่ะหวยไทยเนาะค่ะก็โทรติดต่อไปหาปู่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ ฝากเบอร์โทรมาให้พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะก็โทรไปเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้ฟังเนาะค่ะ มันจะเป็นเงาเงาหน่อยนะคะเก้าธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาปู่โนนต้อนนะคะพี่น้องค่ะ ปู่โนนต้อนนะคะพี่น้องนี่ บนล่างวิ่งรูดหกนะคะให้หกตัวเดียวเนาะค่ะจับคู่คือหกหก หกสี่หกหนึ่งหกสามเนาะค่ะพี่น้องสามตัวให้มาสามชุดเนาะค่ะคือสี่หกหกหนึ่งหกหกสามหกหกเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่เบอร์โทรปูเนาะค่ะพี่น้องศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด หก สอง ศูนย์ แปด สี่เนาะค่ะพี่น้องอยากได้ปูก็ให้แนวทางเนาะค่ะทั้ง หวยไทยเนาะค่ะพี่น้องหวยฮานอยหวยลาวเนาะค่ะพี่น้องอยากโทรไป หาหาปูสอบถามปูก็โทรไปได้เด้อค่ะนี่เบอร์โทรปูนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้ลงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาที่ปูได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในวันที่วันศุกร์ที่เก้าธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะวิเคราะห์เบิ่งมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องปูก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะปูก็ให้มาเป็นแนวทางแอดก็เอามานำเสนอหวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะใช้สติเนาะค่ะช่วงนี้เงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะและก็ ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะค่ะที่ฝาก แนวทางมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ในวันที่เก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่เก้าธันวาคมแล้วค่ะสำหรับลาวพัฒนาของปู่ก็ วิ่งรูดหกเม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้องจับคู่ก็ให้มาสี่หางเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้มาสี่หางสี่ชุดคือบนล่างเลยเด้อค่ะพี่น้องวิ่งรูดเนี่ยสายจวดสายรูดอย่าพลาดเด้อค่ะวิ่งหกตัวเดียวเนาะค่ะตัวเดียวแข็งๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง จับคู่ก็คือ หกหก หกสี่ หกหนึ่ง หกสามเนาะค่ะสามตัวให้มาสามชุดก็คือสี่หกหก หนึ่งหกหก สามหกหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะก็ไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะวันที่เก้าเนาะค่ะศุกร์ที่เก้าเนี่ยก็จะข้ามแม่น้ำโขงไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็มีอยู่สามวันเนาะค่ะจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะแอดก็ติดตามแนวทางเนาะค่ะ สำนักที่แอดเคยเอาลงฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แอดก็ติดตามมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะให้พี่น้องได้รับชมรับฟังว่า ให้มีโชคมีชัยนำเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะบ่ว่าหวยไทยบ่ว่าหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะแอดก็ติดตามมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะทุกสำนักที่แอดเคยติดตามเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เอามาลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอแอดลงคลิปไปก็สิเตือนปิ้งขึ้นเนาะค่ะว่าแอดลงคลิปไปพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้ รับชมรับฟังว่าแอดลงสำนักไหนบ้างเนาะค่ะแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะท้ายนี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ ก็ ให้รักษาสุขภาพร่างกายดีๆเนาะค่ะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายดีๆเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆตลอดไปเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ